สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการล้าง พระเนื้อโลหะนะครับ พระเนื้อโลหะที่จะ นำมานำเสนอวันนี้นะครับ เป็นตัวอย่างวันนี้ก็คือ พระเหรียญนะครับ โดยใช้ครีมบำรุงผิวนะครับ วัตถุประสงค์ ก็เพื่อเป็นการทำความสะอาด คราบสกปรกนะครับ เช่น คราบสนิมเขียว คราบลา คราบฝุ่น คราบไคลนะครับ ออกจาก เนื้อพระ นะครับ บางคน ชอบ สภาพแบบเดิมๆชอบแบบผิวหิ้ง ชอบแบบ เก่าๆ ดูแล้วคลาสสิกนะครับ อันนี้ก็เป็น ดุลยพินิจของ แต่ละคนครับ แต่บางคนก็อาจจะชอบ พระ นะครับ เก่านั่นแหละ พระเก่าแต่อยากได้เนื้อใหม่ นะครับ ก็แล้วนี่ก็ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ส่วนวิธีการนะครับทำยังไงบ้างนะครับ เนาะอันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็น ที่สำคัญเลยก็จะเป็น ครีม นะครับ บำรุงผิวสำหรับผมก็จะใช้ยี่ห้อ Nivea Extra White Firm and Smooth นะครับ ที่ จะเป็นขวดสีเหลืองๆนะครับ นะ อันที่สองก็จะเป็น ถุงซิปครับ แล้วก็ แปรงสีฟันนะครับ ใช้ในการ ปัด พระนะครับ ที่ดำเนินการ นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะ เหรียญพระเกจินะครับ ท้องถิ่น นะครับ ดูจากเหรียญแล้วก็จะมีคราบสนิมเขียวนะครับ ติดอยู่ บริเวณเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ แต่ ดูแล้วสนิมเขียวมันไม่ลึก นะครับ แล้วก็ นำพระนะครับ ใส่ลงไปในถุงซิป นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ บีบครีม ทาผิว ลงไปใน ถุงซิปนะครับ แล้ว ก็ ถู เหรียญนะครับให้ เข้ากับ ครีมบำรุงผิวนะครับก็ให้ ครีมบำรุงผิวเนี่ย ทำหน้าที่ของมันนะครับ เมื่อกี้เราสังเกตดูแล้วนะครับว่าเหรียญนี้ คราบสนิมเขียว คราบดำติด ไม่ติด ลง ลึก ใช้ระยะเวลาในการ แช่ไว้ประมาณนะครับโดยประมาณก็ ประมาณ15 นาที นะครับแล้วเรามาดูกันนะครับ15 นาทีตอนนี้นะครับ นาฬิกาผมก็20 นาฬิกา 1 นาทีนะครับเรามาดูกันนะครับอีก15 นาที ก็จะเป็น20 นาฬิกา 16 นาทีครับเรามาดูกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 20 นาฬิกา 16 นาทีโดยประมาณนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่า ในถุงซิปเนี่ยนะครับก็จะมี คราบเขียวนะครับ ที่ ติดกับองค์พระนะครับหลุดออกมาให้เห็น ชัดเจนเลยนะครับ ครับ ชัดเจนเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอา พระที่เราแช่ ในครีมทาผิวนี้นะครับไป ทำความสะอาดนะก็ใช้แปรงสีฟันนะครับแล้วก็ เปิดน้ำล้างนะครับก็ปัดไปด้วยนะครับ คราบพวกนี้ก็จะหลุดออกจากองค์พระนะครับโอเคครับไปดูกันครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ใช้แปรงสีฟันเนี่ย ปัดทำความสะอาดนะครับ ตัวพระที่เราแช่ ลงใน ครีมทาผิวนะครับที่ใส่อยู่ใน ถุงซิปครับนะครับเรามาดูกันครับ ก็เปิดน้ำนะครับน้ำ ก็ใช้แปรงปัด ความสะอาดนะครับ ด้านหลังนะครับ ความสะอาด ครับ นะครับเราก็จะเห็นได้ ว่า คราบสนิมเขียวที่ เกาะตาม เหรียญนะครับก่อนที่จะ ใช้ครีมทาผิว นะครับแช่เหรียญนี้เริ่มหลุดออกไปหมดแล้วนะครับ มาดูกันที่แจ้งๆครับ ก็จบแล้วครับ วิธีการล้าง พระด้วยครีมทาผิวนะครับ
ในนี้มีตังค์บ่เนาะ
เราก็จะเห็นได้ว่าสนิมเขียว
ไม่มี
หลุดออกจาก
เราจะทำ
พระ นะครับเนาะ ถ้าท่านผู้ชมดูแล้ว คลิปนี้มีประโยชน์ มีสาระ สามารถไปต่อยอดได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ครั้งต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ